สวัสดีจ้าเพื่อนๆ FC สุขุสุขคนจ้า นี่จ้ะแมวน้อยอีกคอกหนึ่ง <laughs> แมวเต็มบ้านแล้วจ้ะตอนนี้ อนาคตสงสัยจะได้เป็นผู้จัดการฟาร์มแมวพันล้านซะละมั้งนี่ เมื่อคืนนี้ทำคลอดให้เขาดูสิ เอ๊ะน่ารักมากเลย สวัสดี เกิดมาแล้วนะ อยู่ด้วยกัน แม่เขาห่วง เมื่อคืนทำคลอดให้เขาตะคุบมือป้าใหญ่เลยไม่ยอมให้ช่วย ห่วงลูก น่ารักกว่าของมันนี่อีกนะเนี่ย เจ๊เอ๋ ได้ชุดครบหรือยังลูก ถ่ายแมวแต่เช้าเลยจ้ะ เห็นน่ารักดี สี่ตัวเท่ากันกับมันนี่เลย มันนี่ก็มีลูกสี่ตัว เจ้าตัวนี้ก็สี่ตัวแต่ลายจะสวยกว่า น่ารักน่ารักจ้า ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะคะ น่ารักดี นี่เพิ่งคลอดเมื่อคืนจ้ะ ทำคลอดให้เมื่อคืน เป็นหมอตำแยให้แมว <laughs> หมอตำแย อนาคตจะเป็นผู้จัดการฟาร์มแมว